สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกๆท่านเลยนะครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับสูตรร้อยมาลัยให้โชคนะครับ เราจะมาแบ่งปันสูตรวิธีคิดการคำนวณตัวเลข ไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ เวลาคิดออกมาแล้วนะครับ ในแต่ละงวดนะครับจะได้ประมาณนี้ นะครับ หลักสิบจะได้ตัวเดียวแบบนี้นะครับ แล้วก็หลักหน่วยก็จะได้สามตัวแบบนี้ เวลาจับคู่กันนะครับ จะได้สามชุดก็จะออกไปที่ชุดหนึ่งแบบนี้ นะครับ งวดนี้เป็นเลขหกครับ หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยก็คือเลขสี่แบบนี้ นะครับ สูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับ อยากให้เพื่อนๆนำไป พิจารณานะครับ ไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ งวดส่งท้ายปีเก่านั่นเอง นะครับผม งวดละสามชุดเท่านั้นเอง เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ วิธีการคิดการคำนวณนะครับ หลักสิบตัวเดียวแล้วก็หลักหน่วยมีสามตัวแบบนี้ จับคู่สามชุดทำกันยังไง นะครับ ตามสโลแกนของช่องเรานะครับ เลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มานะครับ ทุกคนสามารถคิดเองได้ทำเองได้ นะครับ แล้วช่องของเราก็สนับสนุนให้ทุกท่านนะครับ ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิด นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับว่าวิธีการจับคู่นะครับกับเลขหนึ่งสี่ในงวดที่ผ่านมาเนี่ย จับคู่กันยังไง นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูเลขสรุปก่อนวันที่สามสิบธันวานะครับ นี่คือเลขสรุปฟันธงที่เราจับคู่เอาไว้ให้นะครับ โครงสร้างตัวเลขทั้งหมด นะครับ แต่ทีนี้ถ้าใครดูคลิปจบนะครับ จะมีวิธีตัดตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดเท่านั้นภายในนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าคิดกันยังไง นะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะครับ เราสามารถแอดไลน์มาปรึกษากันได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับ ทักไลน์มาปรึกษากันได้ หรือใครอยากจะพูดคุยกันก็โทรมาก็ได้เป็นเบอร์เดียวกัน นะครับ ผมจะทำจากวันที่ สิบหก พฤศจิกาก็แล้วกันนะครับ ก็จะไปออกงวดหนึ่งธันวา แล้วก็หนึ่งธันวาก็ออกสิบหกธันวา นะครับผม วิธีการตั้งตัวเลขนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สอง ตัวล่าง เลขหน้าหนึ่ง สอง ต้องตั้งให้ถูกต้องนะครับ หนึ่ง สอง แบบนี้ นะครับ สูตรของเรานะครับ มีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกหลักก็คือเลขห้านั่นเอง ตั้งแบบนี้ นะครับ ตั้งเลขห้าไว้นะครับ แล้วเราก็ตั้งบวกไว้แบบนี้ ตั้งบวกไว้ ทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับให้ทุกคนดูดีๆนะครับแล้วก็มีปากกากระดาษก็มาร์กตำแหน่งเอาไว้ งวดถัดไปสามารถทำเองได้ นะครับ ฝั่งหลักสิบนะครับให้เราสังเกตที่ หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้ากับหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้า สองจุดนี้รวมแต้มกัน อีกจุดหนึ่งไปดูที่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนั่นเอง จำแค่สามจุดตรงนี้นะครับตรงนี้บวกกันนะครับอย่าลืม ส่วนฝั่งหลักหน่วยนะครับให้วงไปที่ หลักพันกับหลักร้อยตรงนี้ บวกกัน แล้วก็หลักสิบสองตัวล่างรัฐบาล นะครับ วิธีการตั้งตัวเลขนะครับตัวนี้บวกกันได้เลยนะครับสองบวกห้าได้เจ็ดเอามาตั้งตรงนี้ นะครับเลขหนึ่งก็มาตั้งได้เลย หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดก็มาตั้ง เลขหกมาตั้งได้เลยนะครับแบบนี้ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับวิธีการบวกร้อยมาลัยนะครับให้ทำแบบนี้ เจ็ดบวกห้าสิบสอง ห้าบวกหนึ่งได้หก นะครับสองบวกหกจะได้แปด ได้แปดเพิ่มเป็นเก้า เป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองนะครับ เลขทั้งหมดจะมีห้าตัวนะครับฝั่งหลักสิบนะครับ ฝั่งหลักหน่วยบวกร้อยมาลัยลงมานะครับแปดบวกห้าสิบสาม ห้าบวกหกสิบเอ็ดคือหนึ่ง สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่เพิ่มเป็นห้าเป็นหก เป็นเจ็ด เป็นแปดแล้วก็เป็นเก้า ฝั่งหลักหน่วยจะมีทั้งหมดหกตัวนะครับจะมีมากกว่าตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้เวลาจับคู่กันเนี่ย มันก็ยังเยอะอยู่นะครับประมาณสามสิบคู่นะครับ วิธีการตัดตัวเลขนะครับเราต้องตัดออก นะครับวิธีการตัดนะครับเราไปเลือกตัดที่หลักหน่วยก่อนเพราะมันมีทั้งหมดหกตัวนะครับ ให้ดูที่ปากกาสีน้ำเงินนะครับผมจะวงเอาไว้นะครับ หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขหน้าหลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนะครับสามจุดนี้รวมแต้มกัน นะครับ สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกเจ็ด ห้าบวกเจ็ดได้สิบสองก็คือสองนั่นเอง นะครับหลังจากได้สองแล้วนะครับให้ทุกคนมองไปที่หลักหน่วยนะครับ เรามาดูว่าตัวไหนบ้างที่มันเป็นเลขคู่เหมือนเลขสองตัวนี้เราก็วงเอาไว้ แบบนี้สี่ หก แล้วก็แปด เลขคี่เราไม่เอานะครับเราตัดออกตัวนี้เป็นตัววัดนะครับว่าจะเลือกตัวไหนนะครับ ถ้าได้เลขคี่เลือกเลขคี่ถ้าได้เลขคู่เราก็เลือกเลขคู่แบบนี้ สรุปแล้วนะครับหลักหน่วยที่เราฟันธงคือสี่ หก แปดเราก็ตั้งรอแบบนี้ สี่ หก แล้วก็แปด นะครับเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราไปเลือกที่หลักสิบบ้าง หลักสิบมีห้าตัวนะครับแต่เราจะเลือกแค่ตัวเดียว นะครับวิธีการเลือกนะครับให้วงไปที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเลขตัวไหนนะครับมาตั้ง อีกตัวหนึ่งนะครับ งวดนี้บวกกันได้เก้าแล้วก็มาตั้ง เสร็จแล้วก็บวกคู่ของมัน หนึ่งบวกเก้าได้สิบคือศูนย์ พอได้ศูนย์นะครับให้ทุกคนเพิ่มไปห้าแต้มนะครับจะได้เท่ากับเลขห้า แบบนี้ นะครับบวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไปห้าแต้ม นะครับขั้นตอนต่อไปเราเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมานะครับ ตัวที่ซ้ำกันจะมีแค่ตัวเดียวนะครับแบบนี้ นะครับตัวนี้เลขศูนย์ ฟันธงไปที่หลักสิบเราก็นำเลขศูนย์มาใส่ข้างหน้า นำไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่สามคู่นะครับ ถูกไม่ถูกออกไม่ออกไม่มีใครรู้นะครับ วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับคำนวณออกวันที่หนึ่งธันวานะครับงวดนั้นกองสลากเข้าตักเข้าตัวมานะครับเลขที่ออกคือเลขศูนย์แปดนั่นเอง เห็นไหมครับแบบนี้เราตัดถูกต้องนะครับศูนย์แปดเลขที่ถูกคือตัวนี้ ทุกคนสามารถทำเองได้นะครับเพียงแค่จำตำแหน่งที่ผมได้วงเอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับทุกจุดนะครับ ทำแบบนี้ตลอดนะครับ งวดถัดไปเวลาเราจะไปคิดเราจะไปเสี่ยง ไปซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่งเราจะเลือกตัวไหนดีเราก็ไปจดข้อมูลให้ถูกต้อง ตั้งเลขห้า เลขห้าต้องตั้งทุกหลักนะครับเป็นเลขนำโชคของเรานะครับตั้งแบบนี้ แล้วก็ตั้งบวกไว้ นะครับ ทีนี้จุดที่เราต้องจำก็อย่างที่บอกไว้นะครับให้จำให้ดีนะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าจุดนี้รวมแต้มกันนะครับเพราะว่าในแต่ละงวดเลขจะไม่ซ้ำกันนะครับ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักร้อยตรงนี้ นะครับ ฟังหลักหน่วยนะครับเราก็วงไปที่หลักพันกับหลักร้อยตรงนี้บวกกันแล้วก็หลักสิบสองตัวล่างรัฐบาล เสร็จสับเรียบร้อยนะครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดเราก็มาตั้ง ตรงนี้เลขสี่ นะครับห้าบวกแปด สิบสาม ตรงนี้เลขศูนย์ <coughs> นะครับ เสร็จแล้วเราก็บวกร้อยมาลัย เจ็ดบวกห้า สิบสอง ห้าบวกสี่ได้เก้า สองบวกเก้า สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่แล้วก็เป็นห้า หลักสิบมีห้าตัวนะครับ หลักหน่วยบวกร้อยมาลัยออกมานะครับสามบวกห้าได้แปด ห้าบวกศูนย์ได้ห้า นะครับบวกกันได้สามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดนะครับมีทั้งหมดอยู่หกตัวนะครับหลักหน่วยนะครับ หกตัวเราจะตัดออก ครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็วงไปที่ตำแหน่งเดิมนะครับ หลักสิบครั้งที่หนึ่งหลักสิบครั้งที่สองแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่ หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนะครับฝั่งนี้จะเป็นเลขหน้านะครับ สามจุดนี้รวมแต้มกันนะครับเจ็ดบวกแปด สิบห้า ห้าบวกเก้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ก็คือสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองไปที่เลขคู่นะครับ ไปเลขคู่แบบนี้เพราะตรงนี้เป็นเลขคู่นั่นเองเลขคี่เราไม่เอา สรุปแล้วนะครับเราฟันธงหลักหน่วยไปที่เลข สี่ หกแล้วก็แปดแบบนี้ นะครับพอได้หลักหน่วยแล้วนะครับเราไปตัดที่หลักสิบบ้างเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับห้าตัวนี้ เราก็วงไปที่หลักแสนเหมือนเดิมเป็นเลขสาม อีกตัวหนึ่งนะครับบวกกันได้สามเหมือนกัน ตัวนี้มีความสำคัญนะครับ เป็นตัวแปรที่จะตัดตัวเลขเหลือแค่ตัวเดียวมาใส่ข้างหน้าตัวนี้ถ้าตัวนี้ถูก สามตัวสองตัวสามชุดนี้จะออกชุดหนึ่ง นะครับผม แล้วเวลาบวกกันนะครับสามบวกสามได้หก หกเพิ่มไปห้าแต้มก็จะเป็นเลขสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนั่นเองนี่คือตัวตัด เราก็มองเห็นกันทุกคนนะครับว่า เลขที่ซ้ำกันก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง ฟันธงไปที่หลักสิบ นะครับ เราก็นำหนึ่งมาใส่ข้างหน้า ไปซื้อลอตเตอรี่สามใบสามเลขนะครับ วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับออกสิบหกธันวานะครับ งวดที่ผ่านมานี่เองออกมาหนึ่งสี่ นะครับออกมาหนึ่งสี่แบบนี้เราตัดถูกต้อง ถูกต้อง แบบนี้ นะครับนี่คือผลงานในงวดที่ผ่านมากับสูตรตัวนี้นะครับสองตัวล่างรัฐบาลนะครับตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดแบบนี้ทุกงวดเลยนะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้อีกจุดหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าเราไม่รู้จุดนี้นะครับเลขก็ยังหลายตัวอยู่นะครับ ใครอยากคิดเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับเพราะว่า เราจัดให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ชักชวนหรือแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับเราศึกษาเรียนรู้ได้แต่ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้แต่ใครที่ชอบเสี่ยงอยู่แล้ว เราจะส่งวิธีคิดตัวนี้ไปให้ นะครับทุกหลักทุกตำแหน่งนะครับ เราจะวงไปให้ทั้งหมดเลยรวมทั้งตัวนี้ด้วยว่าตัวไหนบวกกันถึงมาใส่ตัวนี้ได้ เราฟันธงหลักสิบแค่ตัวเดียวมาใส่ข้างหน้า จะได้เลขสามชุดทุกงวด นะครับ อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์นี้ สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทักมาสอบถามระเบียบการรับสูตรได้ นะครับหรือใครอยากจะโทรก็โทรได้เป็นเบอร์เดียวกัน ผมจัดส่งให้ทุกคนนะครับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ส่งสูตรพร้อมกับตัวเลขไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับผม เรามาดูงวดหน้ากันนะครับว่าวันที่ สามสิบธันวาเนี่ย คิดได้ตัวไหนบ้างส่งท้ายปีเก่านะครับ ตั้งเลขห้า ตั้งเลขห้านะครับ แล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้ จุดก็ใช้จุดเดิมนะครับ เพิ่งออกไปนะครับคงพอจำได้นะครับหลักหน่วย หลักร้อย เลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับ แล้วก็วงไปที่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นี่คือฝั่งหลักสิบนะครับใช้จุดนี้ตลอดนะครับ ฝั่งหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักพันกับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งกับหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาล นะครับสองบวกสี่ได้หกก็มาตั้ง แปดมาตั้งห้าบวกศูนย์ได้ห้าก็มาตั้ง เลขหนึ่งมาตั้ง หกบวกห้าสิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับห้าบวกแปดได้สิบสาม บวกได้สี่ สี่เพิ่มเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดนี่คือหลักสิบวันที่สามสิบธันวาคมนะครับหรืองวดหน้านั่นเอง หลักหน่วยนะครับบวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับบวกกันได้หก หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนี่คือหลักหน่วยวันที่ สามสิบธันวาคมนะครับที่เราจะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน ลองจดไว้ดูก็ได้นะครับ แล้วมาลุ้นงวดหน้าว่าจะออกได้จริงหรือไม่ นะครับ ทีนี้หลักหน่วยเราจะเลือกตัวไหนดีล่ะทั้งหมดมีหกตัวนะครับ เราก็วงไปที่ตำแหน่งนี้ หลักสิบครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเลขหน้าแล้วก็หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง ตัวนี้เป็นตัวเลือกนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด ได้เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องฟันธงหลักหน่วยไปที่เลขเจ็ดเลขเก้าและก็เลขหนึ่งเพราะมันเป็นเลขคี่เหมือนเลขเจ็ดนั่นเอง เลขคู่เราก็คัดออกไปนะครับ ลดปริมาณตัวเลขนะครับเจ็ด เก้า หนึ่งนะครับมาตั้ง เจ็ด เก้าแล้วก็หนึ่ง นี่คือหลักหน่วยงวดวันที่สามสิบธันวาคมงวดส่งท้ายปีเก่าที่เราฟันธงจากสูตรนี้นะครับสูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับเพราะฉะนั้น เลขตัวนี้มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับกับตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเอง นะครับหลักสิบล่ะหลักสิบเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเราก็วงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง อีกตัวหนึ่งเนี่ยสำคัญมากนะครับ ผมจะส่งไปให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับสูตรตัวนี้สามารถคิดเองทำเองได้ทุกงวด นะครับและจะมีคำเฉลยตัวนี้ไปด้วยว่าอะไรบวกกันมาใส่ เราจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเลขห้าตัวนี้ มาใส่ข้างหน้า นะครับมาใส่ข้างหน้านะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับก็อย่างที่บอกไว้นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับแอดไลน์เข้ามานะครับเราจะมีคำเฉลยแล้วก็วิธีคิดทุกหลักเลยนะครับส่งไปให้ สามตัวก็มีนะครับส่งไปให้ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สอง สามนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นั่นเอง หรือใครสะดวกโทรก็โทรได้เป็นเบอร์เดียวกัน นะครับ ค่าสมัครพันสองพันยังไม่ต้องนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ เราดูแลให้คำแนะนำนะครับวิธีการคิดการคำนวณแล้วก็ สรุปตัวเลขไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลย นะครับส่งให้เลยนะครับผม ทีนี้ ถ้าเราจับคู่กันก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นโครงสร้างตัวเลข สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับแล้วก็ หนึ่ง เจ็ด เก้า เป็นหลักหน่วยนะครับถ้าใครสามารถที่จะนำไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ลองจดจำไปดูนะครับ เลขกลุ่มนี้ที่เราจับคู่ให้ นะครับผมแต่ถ้าอยากจะรู้ว่าสามชุดคือตัวไหนแล้วก็แอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมจะแนะนำวิธีการคิดการคำนวณการตัดตัวเลขทุกหลักเลยนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดเลขสรุปแม่นๆนะครับมีมาแบ่งปันทุกงวดไป นะครับ ท้ายสุดสุดท้ายนะครับก็ต้องกล่าวคำว่า โชคดีนะครับไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ